สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง และเพื่อนๆทุกๆคน ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะพี่น้อง Kaikhan Banthung เนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ Kaikhan Banthung นะสิพาทุกๆคนไปส่งหมูกระทะอยู่ไอสถานีรถไฟกุดจิกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหม่องหันเนาะ หม่องที่เพิ่นเฮ็ดใหม่น่ะเนาะเพิ่นไอเริ่มตอกเสาเข็ม เริ่มเอาแมคโครเริ่มเอาหยังน่ะ มาบุกเบิกแล้วเนาะค่ะวังกุดจิกนั่นเนาะ เดี๋ยวสิพาไปส่งหมูกระทะเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก่อนสิไปนะก็พามาเข้าครัวก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่นะ เป็นหมูปิ้งไห้เนาะค่ะพี่น้องหมูกระทะปิ้งไห้เนาะค่ะ ที่เฮาเฮ็ดขึ้นมาแบบฮ้อนๆเนาะค่ะ ทุกคนกินร้อนๆนะคะ โทรมาสิกินตอนเที่ยงนี่โทรมาตอน9โมง10โมงก็โทรมาได้เด้อค่ะ แต่ว่าประมาณ11โมงครึ่งนะเฮาค่อยสิขึ้นเตาเฮ็ดให้เนาะเฮาสิเฮ็ดให้ทุกคนได้กินร้อนๆเนาะค่ะ กินร้อนช้อนเรานะคะ มันสิได้ห่างไกลโควิดเนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับหมูกระทะปิ้งไห้ของ Kaikhan Banthung น่ะก็บ่ยากเนาะค่ะ แค่โทรมาเนาะเฮาอาสาส่งถึงบ้านเนาะค่ะพี่น้อง โดยที่ทุกคนไม่ต้องออกจากบ้านเนาะค่ะพี่น้อง ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดระบาดเนาะกะ Kaikhan Banthung เองนี่ก็อาสาส่งหมูกระทะให้กินฮอดบ้านเนาะค่ะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นย่างเองก็ได้เด้อค่ะเฮาก็สิตักไปให้เนาะเป็นชุดคือกันนี่ล่ะค่ะ ชุด139ชุด199แล้วก็299นี่ล่ะย่างเองก็มีเด้อค่ะ ถ้าแม่นว่าอยากกินแบบย่างเองก็บอกเนาะเฮาก็สิเฮ็ดส่งไปให้เนาะค่ะเนาะหรือบ่ขี้คร้านย่างเองก็ย่างให้แบบนี้ล่ะค่ะนี่ย่างให้สำเร็จรูปแล้วเนาะค่ะ ไปฮอดก็ได้กินเลยเนาะกินร้อนๆนะคะเฮาเฮ็ดให้ใหม่ๆร้อนๆทุกคนเนาะค่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิพาไปส่งหมูกระทะเนาะค่ะพี่น้อง ไปเลยค่ะ มาแล้วเนาะค่ะพี่น้องเฮาก็สิพาแล่นถนนเส้นใหม่นี่แหละเนาะถนนที่เพิ่นให้เพิ่นเฮ็ดขึ้นมาใหม่น่ะเนาะค่ะ ที่เพิ่นสิเฮ็ดทางรถไฟความเร็วสูงนั่นล่ะ ช่วงนี้นะเป็นช่วงหน้าฝนเนาะค่ะพี่น้องเนาะด้วยถนนหนทางก็ขรุขระจักหน่อยเนาะค่ะนี่นะถนนหนทางก็ไอมีรถห้อยวัวห้อยควายก็มีเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเฮาเพิ่นก็เอาวัวเอาควายนะมาย่างเส้นนี้นำเนาะค่ะเนาะช่วงที่หมู่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะและอีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นทางลูกรังเนาะค่ะ มันก็เลยแบบว่าเฮ็ดให้ขรุขระจักหน่อยเนาะค่ะสำหรับถนนหนทางเส้นนี้เนาะเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดขึ้นมาใหม่เนาะค่ะเนาะเส้นที่แล่นอยู่นี่นะเป็นเส้นไอ้ ทางรถไฟความเร็วสูงเด้อค่ะ ที่เพิ่นเฮ็ดขึ้นมาใหม่เนาะ ฝั่งขวามือของ Kaikhan Banthung นะ สิสังเกตเบิ่งว่าเห็นเส้นไฟน้อยๆ เห็นเสาไฟฟ้าน้อยๆนะ นั่นล่ะเป็นทางรถไฟ ไอ้ทางคู่ที่ใช้ปัจจุบันอยู่เนาะค่ะเนาะ พามาเบิ่งสองข้างทางเนาะค่ะพี่น้อง บรรยากาศสองข้างทางของบ้านนอกนี่ก็ ตอนนี้หน้าฝนเนาะค่ะ มันก็เลยให้ความสดชื่นแล้วก็เขียวขจีตาไปเบิดเลยเนาะค่ะเนาะ สองฝั่งทางนี่ ถ้าสังเกตเบิ่งดีๆเด้อ มันสิบ่ได้มีแค่นาข้าวเนาะค่ะพี่น้อง บางหม่องเพิ่นก็สิปลูกเผือกเนาะค่ะ สิมีเผือกน่ะเต็มไปเบิดเลยเด้ แต่เพียงแต่ว่า Kaikhan Banthung น่ะบ่ได้จอดถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะ บางงานก็สิเป็นผักบุ้งเนาะ บางงานก็สิเป็นไอ้ผักกันจองน่ะเนาะค่ะเนาะ หลายๆคนอาจสิบ่ฮู้จักเนาะค่ะว่าผักกันจองเป็นจั่งใด ผักกันจองที่เขากินกับส้มตำกันน่ะเนาะ นั่นล่ะ สองฝั่งทางที่เห็นเนี่ยบ่แม่นว่ามีแต่นาข้าวเนาะค่ะเนาะ ไอ้เผือกน่ะมันก็อยู่ในน้ำได้เบิดปีซีซาดเนาะค่ะพี่น้อง เผือกน่ะเขาบ่ตายเนาะค่ะ ต่อให้น้ำท่วมได้เขาก็บ่ตายเนาะ เพราะฉะนั้นน่ะแบบชาวไร่ชาวนาอยู่นี่เพิ่นก็แบ่งที่เฮ็ดเนาะค่ะ ปลูกเผือกแหน่ ปลูกผักกันจองแหน่ ปลูกผักบุ้งแหน่จั่งซี้ แล้วก็เฮ็ดนานำเนาะ เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดแต่นาอย่างเดียวเนาะค่ะพี่น้อง นี่นะ เฮามาแล่นเบิ่งถนนเส้นใหม่เพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็สิถึงกุดจิกเนาะค่ะ พอถึงกุดจิกแล้วนะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะ หม่องที่เพิ่นไอ้เจาะดินนั่นล่ะ เฮ็ดทางรถไฟนี่ล่ะ ไอ้ลงเสาเข็มน่ะเนาะ เพิ่นลงเสาเข็มแล้วเด้ หม่องสถานีรถไฟกุดจิกน่ะเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดระบาดเด้อค่ะพี่น้อง ก็ขอให้ทุกคนนะอยู่รอดปลอดภัย แล้วก็เซฟเจ้าของเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดยังบ่ทันได้ไปฉีดยาเนาะ โอ๊ย ฉีดวัคซีนเนาะ เว้าผิดเนาะ ฉีดยาว่าซั่นเป็นตาย้านเนาะ ฉีดวัคซีนเนาะค่ะ ป้องกันโควิดก็ให้ไปฉีดเนาะค่ะพี่น้อง เพื่อความปลอดภัยของเฮา แล้วก็ความปลอดภัยของครอบครัวเฮา แล้วก็คนที่เรารักเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เฮาก็สิได้ปลอดภัยกันทุกคนเนาะค่ะพี่น้อง ครอบครัวเฮาก็สิได้ปลอดภัยเนาะค่ะพี่น้อง ก็ขอให้ทุกคนได้ไปฉีดวัคซีนเนาะค่ะ ตามที่หมอนัดเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็มาถึงแล้วเนาะค่ะ อยู่สถานีรถไฟกุดจิกเนาะค่ะพี่น้อง นี่นะ เฮามาเบิ่งเนาะ เพิ่นน่ะมีการเจาะดินลงเสาเข็มแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ข้างในน่ะมีแมคโครเฮ็ดหลายคันเด้อค่ะ ข้างในหลังจากไอ้สีเหลืองๆหม่องนี้ไปน่ะเนาะ สิมีแมคโครน่ะเพิ่นบุกเบิกถางป่าหลายๆเด้อ หลายคันพร้อมเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยว Kaikhan Banthung นะสิพาแล่นไปหน้าสถานีรถไฟกุดจิกเนาะค่ะพี่น้อง เฮานะมีนัดส่งหมูกระทะอยู่หั้นเนาะค่ะเนาะ อยู่นี่ละ อยู่หน้าสถานีรถไฟกุดจิกนี่ละ เพราะว่าเฮาก็นัดลูกค้าอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ นี่เนาะ เฮาก็มาจอดแล้วเนาะค่ะพี่น้อง นี่เฮามาจอดอยู่ใต้ฮ่มนี่ละ เฮาก็สิพามาเบิ่งสถานีรถไฟกุดจิกเนาะค่ะพี่น้อง ในรูปแบบนี้เนาะค่ะ รูปแบบที่ว่ายังบ่ทันได้รื้อถอนเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวถ้าแม่นว่ารื้อถอนมื้อใดก็สิมาถ่ายคลิปบอกอีกทีหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง นี่นะเป็นรูปแบบของสถานีรถไฟกุดจิกในรูปแบบเก่าอยู่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นยังบ่ทันได้เปลี่ยนแปลงเนาะค่ะ ตอนนี้เนาะ ณ ตอนนี้น่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้อง ก็คลิปสั้นๆ เนาะค่ะ Kaikhan Banthung เองก็พาทุกๆ คนนะมาส่งหมูกระทะเนาะค่ะ ตามจุดนัดพบเนาะ หน้าสถานีรถไฟกุดจิกเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ